你到那上头可以个？可以了，可以，可以，看一下，有一可以好了，有一可以，一可以，嗯。孔雀阿咒谢良神，加咒来丢泽书，拜观音菩萨。南无观世音菩萨，南无护，南无佛，南无经，南无求好求人，南无观世音菩萨，护国保平安。南无观世音菩萨，南无护，南无佛，南无经，南无求好求人，南无观世音菩萨，护国保平安。南无观世音菩萨。โอมมณีปัดเมหง โอมมณีปัดเมหง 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 โอม我们一起来念经诵诵。
Okay, yeah.
โอมมณีเปเมโห โอมมานีเปเมหง
โอมมานีเปเมหง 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 โอมมานี Pe Me Hong Om Mani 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 Pe Me Hong。
บูชา
สักการะบูชา
พระแม่กวนอิม
พระแม่กวนอิม
มหาโพธิสัตว์
มหาโพธิสัตว์
ด้วยจิตศรัทธา
ด้วยจิตศรัทธา
พระแม่แห่งการปลดทุกข์
พระแม่แห่งการปลดทุกข์
บำรุงสุข
บำรุงสุข
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือำพา
นำพาน สรรพสัตว์
สรรพสัตว์
ให้ถึงฝั่ง
ให้ถึงฝั่ง
ทะเลทุกข์
ทะเลทุกข์
观音菩萨帮我们呃全部都过那个一条船，带你们来拜来供观音莲是啊，靠近靠近观音莲哈。嗯，今天是那董慧敏，请请董慧敏
董慧敏，
呃
萨丽娜
啊
啊，帮忙艾伦啊，他能到得到香港 Hong Kong Pacific Airlines 这个新的工作，呃，排除一切一切的麻烦跟患难，求观音菩萨伟大的力量帮忙帮忙。
保护
保护
平安
平安
大吉
大吉
观音妈
观音妈
保护
保护
平安
平安
大吉。
大吉。
หากตราบใดสัตว์นรกยังไม่ว่างเปล่าตราบนั้นจะไม่ขอบรรลุพุทธภูมิพระหัตถ์ขวาถือคทาเปิดประตูนรกพระหัตถ์ซ้ายถือแก้วจินดามณีประทานแสงสว่างท่ามกลางความมืดบัดนี้ศิษย์ขอบารมีพระมหาโพธิสัตว์โปรดเมตตาประกอบพิธีกรรมทำข้าวทิพย์น้ำทิพย์ให้แก่ศิษย์เพื่อโปรยให้แก่ผีสัมภเวสีต่างๆที่ไม่สามารถกินอาหารได้ตามปกติบาปหนาที่ต้องอาญาเพื่อดับความหิวโหยกระหายและดับแห่งพิษภัยนรกภูมิสาธุ คิวหลังเที่ยวโตจึงแซทุกลีกูให้ใจเอียงกล้วยอูโตเต็กคงเต็กบ่อเหลียงเจ้าหกเทงซาโอมนะโมตีจังองค์พอซาโขงเฉียนะโมตีจังองค์พอสักซีจุงคิวโคคิวหลังเที่ยวโตจึงแซทุกลีกูให้ใจเอียงกล้วยอูโตเต็กคงเต็กบ่อเหลียงเจ้าหกเทงแซโอมนะโมตีจังองค์พอสักหงเฉียนะโมตีจังองค์พอสักซีจุงคิวโคคิวหลังเที่ยวโตจึงแซทุกลีกูให้ใจเอียงกล้วยอูโตเต็กคงเต็กบ่อเหลียงเจ้าหกเทงแซโอมนะโมตีจังองค์พอสักโอมกสิติคันพระโพธิสัตวยนะมะสมันตพุทธนังหาหะหะสุตนุสวหาโอมกสิติคันพระโพธิสัตวยนะมะสมันตพุทธนังหาหะหะสุตนุสวหาโอมกสิติคันพระโพธิสัตวยนะมะสมันตพุทธนังหาหะหะสุตนุสวหาโอมนะโมตีจังองค์พอสัก นะโมตีจังองค์พอสัก นะโมตีจังองค์พอสักนะโมตีจังหวังภูซานะโมตีจังหวังภูซา
南无
นะโมตีจังหวังภูซา
地藏王菩萨。
อ่าเดี๋ยวอธิบายเนาะอ่าอ่าอ่าผีที่เขาไม่สามารถกินอาหารได้ตามปกติเห็นไหมอ่าบางคนเขาก็อุทิศไปให้กับอ่าญาติพี่น้องอะไรเขาก็ได้กินเนาะแต่อ่าผีอื่นๆ บางทีเขาอยู่นรกสวรรค์ชั้นชั้นแปดชั้นสิบหกอะไรเขาไม่มีโอกาสมาได้กินต้องอาศัยข้าวทิพย์จากตีเจ้าหวังถึงจะได้กิน อ่าอธิบายให้ก่อน
呃，全部的鬼有有一些是我我们的亲戚，我们可以送送东西给他，他可以接受。但是有一些不能，我们送给他，他不能接受，所以地藏王就来派来，呃，给人呃，你送给他，叫他才可以吃。
อืม อืม
等他有的吃，
啊，嗯
呃，也给一些冤亲债主，
嗯
有一些他在地狱比较深层的，吃不到人人们给他的那一些一些净的跟呃呃给的，呃，所以这次我们借地藏王菩萨的力量来把这个分给那些
嗯
分给他们吃。
嗯，
吃不到的那一些，呃，我们说对那些孤魂野鬼。
孤魂野鬼，啊，嗯。
อ่า
对，
อากาศผีที่ลอยไปได้ลอยมาไปได้นะ
啊，啊
这个
อ่า
哈哈，
อธิบายให้เขาเขา
鬼在在在天天上。
老天在老天，呃，在天上，
อ่า อ่าสาธุผีที่อยู่ตามท้องฟ้าอากาศ
ท้องฟ้าอากาศ
อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต่อไปผีที่อยู่ตามพื้นดินอ่ะเนี่ยผีที่อยู่
在地上
อ่าผี
在在地上
地下
ที่อยู่ตามพื้นดิน
的
地下，
อ่าต่อไปผีที่อยู่ตามทิศทั้งสี่ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก
东南西北，
อ่า
鬼在东南西北，
东南西北
สาธุ
呃，东南西北。
ต่อไปอ่าผีที่อยู่ตามคุณเขายอดดอยตามภูเขาอะไรต่างๆเทียนซาน
那个山，
在在山上的
อ่า
在山上
这种鬼
อ่าสาธุ
的山
ต่อต่อไปอันนี้จะเป็นให้กับเจ้ากรรมอันนี้ต้องให้ครบให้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 
ให้หมดแล้วนะ
ให้กับใช่อันนี้ให้หมดให้หมดอ่าต่อไปนี่เป็นอีกอันหนึ่งต่อไปนี่จะเป็นให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเรานะ
ให้หมดแล้วนะ อ๋อ 眼睛在
อ่าอ่าตั้งนะ
这个先先这样子。
นะโมตีจ้างหวังผูซา
ภาษา
นะโมตีจ้างหวังผูซานะโมตีจ้างหวังผูซาเราทำอะไรมันก็ติดขัดติดขัดมีปัญหาอุปสรรคต่างๆก็เพราะว่าบางครั้งเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราอันนี้เราจะให้เจ้ากรรมนายเวรของเราแล้วก็ให้กับอารันด้วยนะอารันตะอ่าเนาะสาธุขอให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนาะของลูกเนาะสาธุเจ้ากรรมนายเวรของคอยอันมงคลใจอ่าเจ้ากรรมนายเวรของผมที่ไม่ได้ส่งสังฆทานเจ้ากรรมนายเวรสายราคะสาธุอ่ะให้ครบหมดอ่าเจ้ากรรมนายเวร
你的孩子太久หมดนะ 生，这做来叫子孙拜妈祖。一拜天清地灵灵，二拜清明觉成心，三拜天后小母觉成灵，天下太平万事顺。南无火，南无经，南无求好求人，南无天后小母保子孙平安。南无天后小母，南无福，南无火，南无经，南无求好求人。南无天后小母保佑平安。南南无天后小母福国保平安。南无天后小母，南无福，南无火，南无经，南无求好求人，南无天后小母保子孙平安。求好求人。南无南南无南无天后舍婆，南无福，南无佛，南无经，南无求好求人，南无天后舍婆，福福保平安。南无南无经，南无求好求人，南无天后舍婆，南无福，南无福，南无佛，南无经，南无求好求人，福福保平安。的孩子，董慧敏，Miss Selina， Mother of Mister Alan 洪若是， Date of birth 一九八二五月十号，来求妈祖圣母来帮阿伦，可以进在卡泰 Pacific 上班，给旧老板可以同情。请萨利。
还有董慧敏求妈祖保佑洪若是阿伦安能顺利进入航空国泰航空公司工作，身体健康，出入平安。
嗯，阿阿姐，妈祖保护，妈祖保护，妈祖保护。
妈祖娘娘。
อันนี้你想到อะไร嗯。妈祖保护阿兰恩，妈祖
的圣
顺利进入香港国泰航空公司上班，成功成功。一点一点就好了。这边等等。
我们拜祭阿伦啊，在妈祖见证。
你告诉妈祖夜明珠，送给妈祖来保护你身体健康。
来来。
给你身体健康，你求什么？你求
妈祖，我姓董，陈胜义，保佑我们家平平安安，
顺
心
你自己拿起来。
嗯。
你
นานแล้ว เออลุกไม่ไหวเรายังเราก็ลุกไม่ไหวแล้วเออเรานั่งเราลุกไม่ไหว
我现在怕上头看看不懂，到底是啥人了？
侬看勿懂。
侬看不懂，侬跟侬没得讲。
อืม อืม
老头子。
นะห่มผ้าที่วัดเจดีย์หลวง
对，
อ๋อ
ตอนนี้ก็ก็ฟ้าเปลี่ยนแล้ว
嗯，嗯，
อืม
嗯。
No, yo, yo.